ประกาศ ช่อง Ma Doo Gun ไม่ใช่ร้านจำหน่ายอาวุธปืน กระสุน หรืออุปกรณ์แต่งปืน เราแค่นำปืนมารีวิวให้ท่านได้รับชม เพื่อให้ทราบรายละเอียดของปืนรุ่นนั้นๆในฐานะผู้ใช้งาน และปืนที่นำมารีวิวให้ชมทุกกระบอก เป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เราไม่สนับสนุนให้ใครใช้ปืนเถื่อน เนื่องจากเป็นสิ่งผิดกฎหมายและมีโทษถึงจำคุก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพและสร้างสรรค์
คำเตือน จงพึงระลึกไว้เสมอว่าปืนทุกกระบอกมีกระสุนบรรจุอยู่ ก่อนทำอะไรกับมันจะต้องเคลียร์ปืน ปลดกระสุนออกให้เรียบร้อย ซึ่งทางเราได้ทำการเคลียร์ปืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนการถ่ายทำ ท่านไม่ต้องกังวลว่าปืนจะลั่น และกระสุนทะลุจอไปถูกท่าน ขอให้ท่านรับชมด้วยความเพลิดเพลินและสบายใจ
สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง Ma Doo Gun อยู่กับผมปอนนะครับ คลิปนี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับ ที่มีโอกาสได้รีวิวปืนจากประเทศบราซิลนะครับ นั่นก็คือยี่ห้อ Taurus นะครับ ปืนยี่ห้อนี้หลายท่านเรียกร้องมาเยอะมากนะครับ อยากจะให้ผมรีวิว แต่ก็พูดกันตรงๆนะฮะว่าผมก็ไม่มีนะครับ ที่เอามารีวิวได้คลิปนี้ก็เพราะสมาชิกให้ความอนุเคราะห์มานะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่แบงค์นะครับ แบงค์เนี่ยเอาปืนมาให้ผมรีวิว กระบอกเนี่ยเป็นกระบอกที่ 4 แล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่แบงค์นะครับในความอนุเคราะห์นะฮะ สำหรับปืนที่นำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันในคลิปนี้ก็เล่นของหนักเลยนะฮะ เป็นขนาด.44 แม็กนัมครับ Taurus Raging Bull หรือที่เรียกกันว่ากระทิงคลั่งหรือวัวบ้านั่นแหละครับ หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่เลย ใหญ่โตมโหฬารนะครับ ปืนรุ่นนี้ผมเคยสัมผัสครั้งแรกเนี่ยในงานDefense and Security ที่เมืองทองนะครับ ที่จัดไปเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ ก็ได้ไปหยิบจับที่งานแล้วก็รู้สึกชอบนะ มันดูแข็งแรงบึกบึน ดูใหญ่โตน่ากลัวน่าเกรงขามนะครับ วันนี้มีโอกาสจะได้ลองยิง ก็ถือว่าดีใจมากนะครับ <laughs> คือผมยุให้พี่แบงค์ซื้อมานะฮะ <laughs> เห็นคนอื่นเสียเงินแล้วมีความสุขนะฮะ แต่ตัวเองยังไม่ซื้อนะครับ ยุให้คนอื่นซื้อมาก่อน แล้วก็มาลองยิงก่อนนะครับ ถ้าเกิด work เดี๋ยวจะไปซื้อมั่งนะฮะ พี่แบงค์ก็ซื้อสวัสดิการมาในราคา 59,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าถูกมากๆ เป็น 44 magnum ที่ถูกจริงๆนะครับ พูดถึงบริษัททอรัสเนี่ยก็เป็นบริษัทผู้ผลิตปืนสัญชาติบราซิลนะครับ ก็ถือว่าเป็นเจ้าใหญ่เลยนะในทวีปอเมริกาใต้นะครับ ก่อตั้งบริษัทในปี 1939 นะฮะ หลังจากนั้น 2 ปีก็เริ่มผลิตปืนลูกโม่ออกมาสู่ตลาดนะครับ แล้วในภายหลังคือช่วงปีประมาณ 1970 เนี่ย บริษัทที่เป็นบริษัทแม่ของสมิธก็เข้าไปซื้อกิจการในบริษัททอรัสนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงของการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากสมิธไปสู่ทอรัสคือหลายคนบอกว่าปืนทอรัสเนี่ยเป็นปืนก๊อปปี้ชอบก๊อปปี้ของสมิธจริงๆมันก็ก๊อปปี้แหละแต่ว่าเป็นการก๊อปปี้อย่างถูกต้องนะครับเพราะว่าเขาเป็นการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีซึ่งกันและกันนะฮะเพราะว่าเจ้าของสมิธในยุคนั้นก็เป็นเจ้าของทอรัสด้วยนะครับเขาก็เลยมีการแชร์เทคโนโลยีกันหลังจากนั้นในปี 1977 บริษัททอรัสก็ซื้อหุ้นคืนทั้งหมดนะครับมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างทอรัสกับสมิธเนี่ยขาดสะบั้นลงนะครับทอรัสก็เลยต้องพึ่งตัวเองมากขึ้นนะครับโดยการคิดค้นนวัตกรรมแล้วก็ไปหยิบยืมมาจากลูเกอร์บ้างก็มีนะฮะ อย่างเช่นไอตัว transfer bar เนี่ยก็เอามาจากลูเกอร์นะครับ แต่ยังมีหลายจุดที่ยังคงคอนเซปต์ของความเป็นสมิธอยู่นะฮะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดของปืนเลยแล้วกันนะครับ กระบอกนี้ท่านเจ้าของปืนเอามาทั้งกล่องเลยนะครับนี่ก็เป็นกล่องเดิมๆนะฮะเป็นพลาสติกหน้ากล่องก็บอกชื่อบริษัททอรัสหรือจะออกเสียงว่าเทารัสก็ได้นะครับเรียกได้ทั้งสองอย่างแล้วก็มีรูปวัวบางคนก็เรียกว่ากระทิงแต่จริงๆแล้วทอรัสเนี่ยมันแปลว่าดาววัวนะครับแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของราศีพฤษภที่เป็นรูปวัวบางคนก็เรียกกระทิงก็ได้นะฮะ จริงๆมันมีรากศัพท์มาจากภาษาละตินแปลว่าวัวตัวผู้นะฮะก็เป็นที่มาของรูปวัวกระทิงกับชื่อยี่ห้อทอรัสนะครับ ขนาดกล่องก็ต้องบอกว่า แหมเขาทำมาฟิตเปี้ยพอดีขนาดปืนเลยนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ เนี่ยฮะ เนี่ย ปืนเนี่ยฟิตพอดีกับกล่องเลยปืนมันใหญ่มากนะฮะ เทียบให้ดูนะครับกับไม้บรรทัดเนี่ย มันยาวกว่าไม้บรรทัดอีกนะฮะเกิน30เซนนะฮะใหญ่โตมโหฬารเลยทีเดียวขนาดปืนเนี่ยถ้าเกิดเทียบกับของสมิธก็คงเป็นโครง N นะครับก็คือโครงขนาดใหญ่เพราะว่ากระสุน.44 แมกนัมเนี่ยมันเป็นกระสุนแรงสูงนะฮะแรงดันในรังเพลิงมันเยอะ เขาก็เลยต้องออกแบบปืนให้มันมีขนาดใหญ่เพื่อรองรับแรงดันกระสุนนะครับมาดูของแถมที่ให้มากับปืนนะครับ เดี๋ยวยกปืนออกก่อนนะของแถมจะอยู่ตรงนี้ครับก็มีคู่มือนะครับแต่ว่าคู่มือเนี่ยไม่ตรงรุ่นเอาคู่มือรุ่นไหนมาให้ก็ไม่รู้นะครับ เนี่ยฮะ รายละเอียดข้างในก็เท่าที่ผมดูเนี่ยมันก็ไม่ได้ตรงกันสักเท่าไหร่นะฮะแต่ก็ในส่วนการทำงานก็คล้ายๆกันนะฮะ แล้วก็มีถุงนะครับถุงพลาสติกแล้วก็มีประแจหกเหลี่ยมมาให้เอาไว้ไขเปลี่ยนด้ามนะครับ เนี่ยครับ ไขตรงนี้นะฮะแล้วก็มีกุญแจล็อกปืน กุญแจล็อกปืนเนี่ยมันล็อกอยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้ให้ดูเลยนะครับล็อกตรงนกครับมันจะมีรูไขนะฮะเสียบกุญแจเข้าไป พอไขบิดไปทางขวานะครับสลักตัวเนี้ย มันจะโผล่ขึ้นมา เนี่ยฮะมันจะโผล่ขึ้นมาแบบนี้ เราจะง้างนกไม่ได้เพราะว่ามันจะติดสลักตัวนี้ที่มันโผล่ขึ้นมานะฮะ แต่ว่าเรายังเปิดโม่ได้อยู่นะครับ ยังเปิดโม่ได้ปกติเพียงแต่ว่าเราเหนี่ยวไกง้างนกยิงไม่ได้ มันก็ป้องกันปืนขโมยหรือเก็บปืนไว้บ้านคนอื่นก็จะหยิบไปยิงไม่ได้นะฮะ เวลาเราจะยิงเราก็บิดกุญแจมาด้านซ้ายมือสลักมันก็จะยุบลงไปนะฮะเราถึงจะเหนี่ยวไกยิงได้นะครับถึงจะง้างนกได้ ก็ถือว่าดีนะความปลอดภัยเขาออกแบบมาดีมากนะฮะก็คล้ายๆกับสมิธก็มีกุญแจล็อกเหมือนกันแต่ว่ามันจะอยู่ตรงปุ่มปลดโม่นะฮะของแถมในกล่องก็มีประมาณนี้นะครับ มิติปืนนะครับความยาวโดยตลอดเนี่ยตามสเปคจากโรงงานเขาบอกว่าอยู่ที่ 30.5 เซนติเมตรนะครับก็คือยาวกว่า1ไม้บรรทัดนะฮะเทียบให้ดูครับยาวกว่าจริงๆครับ ยาวมากนะฮะแล้วมีความสูงอยู่ที่ประมาณ 15.8 เซนแล้วก็มีความหนาอยู่ที่ 4.6 เซนนะครับช่วงหนาสุดก็เป็นช่วงโม่นะฮะเพราะว่ามันใช้ลูก44โม่มันก็จะหนาหน่อยดูที่ผนังโม่นะครับความรู้สึกส่วนตัวคือมันหนากว่าของสมิธครับก็ให้ความรู้สึกแข็งแรงนะครับแข็งแรงทนทานตัวนี้จุกระสุนได้ทั้งหมด6นัดนะครับตัวโม่เนี่ยเขาออกแบบมาให้มันล็อกได้2ชั้นก็คือมีปุ่มปลดโม่อยู่ด้านหลังปกติแบบนี้ตัวหนึ่งที่เราผลักไปด้านหน้าแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คืออยู่ตรงบานพับโม่นะครับเราต้องกดลงนะฮะเราต้องกดพร้อมกัน2ปุ่มก็คือผลักตัวนี้ไปด้านหน้าแล้วก็ผลักตัวนี้ลงมาด้านล่างเราถึงจะเปิดโม่ออกมาได้นะครับมันก็เป็นการเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวปืนนะครับเพราะว่ากระสุน 44 แม็กนัมเวลายิงเนี่ยความรุนแรงมันสูงนะครับบางทีมันก็อาจจะทำให้โม่เนี่ยหลุดออกมาเปิดเองได้นะครับเขาก็เลยทำตัวล็อกที่บานพับโม่เสริมมาอีกทีหนึ่งก็เป็นการเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็ทำให้ผู้ใช้งานอุ่นใจมากขึ้นนะครับ ในส่วนของลำกล้องปืนเนี่ยตัวเนี้ยตามสเปคจากโรงงานเขาบอกว่าลำกล้องมันยาว 6.5 นิ้วนะครับแต่ว่าผมลองวัดจริงๆเนี่ยตัวลำกล้องเนี่ยมันยาวประมาณ5นิ้วนิดๆนะครับ แต่มันจะมีค้อมมาด้วยค้อมเนี่ยมันจะยาวประมาณนิ้วกว่าๆนะครับเท่าที่ผมไม้บรรทัดวัดดูนะ คือลำกล้องเนี่ยถ้าเกิดมองจากด้านหน้าปลายลำกล้องเข้าไปเนี่ยลำกล้องเนี่ยมันไปสุดแค่ประมาณช่วงนี้เองแล้วที่เหลือเนี่ยก็เป็นช่วงค้อมซึ่งค้อมเนี่ยเขาเจาะรูไว้ข้างละ4รูนะครับทั้งหมด8รูเขาเจาะไว้2ข้างเลยมันก็จะช่วยลดแรง recoil ของปืนนะครับทำให้รู้สึกว่า recoil มันนุ่มนวลแต่จะนุ่มสักแค่ไหนก็ต้องลองยิงดูนะครับตั้งแต่ซื้อมาพี่แบงก์ก็ยังไม่เคยยิงก็เดี๋ยวจะลองยิงกันวันนี้แหละที่ลำกล้องปืนเนี่ยด้านบนก็จะเจาะช่องไว้3ช่องแบบนี้นะครับทำเป็นหลังสะพานนะฮะก็สวยงามดีตัวลำกล้องเนี่ยเขาจะทำเฟรมปืนมาครอบไว้อีกชั้นหนึ่งนะฮะเนี่ยครับ ครอบลำกล้องไว้อีกทีตัวเฟรมเนี่ยค่อนข้างหนานะครับด้านบนเนี่ยก็ทำมาหนาพอสมควรนะฮะความรู้สึกส่วนตัวคือหนากว่าของสมิธด้วยซ้ำไปนะครับ ด้ามปืนเนี่ยเป็นด้ามยางนะฮะ นิ่มมากครับ จับแล้วรู้สึกว่าหนึบนะฮะ ดูที่หลังด้ามก็จะทาสีแดงไว้แบบนี้นะครับ ด้ามค่อนข้างใหญ่นะครับ เพราะว่าปืนมันโครงใหญ่ จับเนี่ยถ้าเป็นคนมือใหญ่ก็น่าจะจับกระชับ แต่โดยส่วนตัวผมเป็นคนมือเล็กนะฮะ จับไม่ค่อยกระชับเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามันใหญ่นะฮะ ผมมือเล็ก แต่ก็ไม่ได้ ลำบากอะไรมากมายนะครับ ยังพอจับได้นะครับ ยังพอจับได้อยู่ แต่ว่าไม่กระชับสักเท่าไหร่นะฮะ ดูที่ศูนย์ปืนนะครับ ศูนย์หลังเนี่ยเป็นศูนย์แบบยิงเป้านะฮะ ทั้งศูนย์หน้าศูนย์หลังเลยก็ว่าได้นะ เป็นศูนย์ยิงเป้า ด้านหลังเนี่ยมันเป็นศูนย์แบบปรับได้นะครับ สามารถปรับได้ละเอียดเลยขึ้นบนลงล่างซ้ายขวานะฮะ ในส่วนของศูนย์หน้าก็จะเป็นศูนย์แบบใบมีด ด้านหลังตัดตรงเหมาะกับการยิงเป้านะฮะ ก็สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ มีสลักอยู่ ถอดสลักแล้วก็เปลี่ยนศูนย์ได้ เวลาเล็งก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ คือความรู้สึกส่วนตัวผมคิดว่าศูนย์หน้าเนี่ยมันใบเล็กไปหน่อยนะฮะ เพราะฉะนั้นช่องไฟเนี่ยมันจะกว้างเกินนะ ถ้าพูดถึงมายิงเป้ายิงแม่นยำนะฮะ ถ้าเปลี่ยนศูนย์หน้าให้ใบใหญ่กว่านี้ได้ก็น่าจะดีขึ้นนะครับ อันนี้คือความเห็นส่วนตัวนะครับ ที่ลำกล้องปืนด้านซ้ายก็จะยิงเลเซอร์บอกชื่อรุ่นไว้นะครับ Raging Bull แล้วก็มีรูปวัวกระทิงอยู่นะฮะ ที่แปลว่าวัวบ้ากระทิงคลั่งอะไรประมาณนั้นนะฮะ ดูที่ด้านขวานะครับ ด้านขวาที่ลำกล้องก็จะบอกเลข serial number นะครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะมีเลเซอร์บอกขนาดกระสุน .44 magnum นะครับ ตัวเล็กๆนะฮะ ดูที่โครงปืนนะครับ จะมีรูปวัวกระทิงเลเซอร์ไว้บริเวณตรง sight plate นะฮะ แล้วบอกชื่อยี่ห้อ Taurus บอก serial number ซึ่งมันจะตรงกับที่อยู่ตรงลำกล้องนะฮะ ส่วนเลข 444 นี้ก็คือชื่อรุ่นครับ จริงๆ รุ่นนี้มันชื่อ Model 444 SS 6 444 ก็เป็นชื่อรุ่นใช้ขนาดกระสุน .44 แม็กนัม ส่วน SS ก็คือชื่อวัสดุที่ใช้ในการผลิต ซึ่งปืนรุ่นนี้มันทำมาจาก stainless steel ทั้งกระบอกนะครับ ฉะนั้น SS มันก็จะย่อมาจาก stainless steel ส่วนเลข 6 ก็คือความยาวลำกล้องที่มันยาว 6 นิ้วนิดๆ 6.5 นิ้วนะฮะ รุ่นนี้มันมีความยาวลำกล้อง 8 นิ้วด้วยนะครับ แต่ 8 นิ้วเนี่ยไม่เห็นมีเข้ามานะครับ มีเข้ามาแค่ตัว 6 นิ้วนะฮะ ในส่วนของน้ำหนักปืนนะครับ ต้องบอกว่าหนักมากนะครับ 1.5 กิโลกรัมครับ พูดถึงระบบกลไกการทำงานของปืนนะครับ ปืนรุ่นนี้มันก็จะเหมือนกับปืนลูกโม่ยี่ห้ออื่นทั่วๆไปนะครับ ก็สามารถยิงได้ทั้ง double action แล้วก็ single action นะครับ ถ้าจะยิงแบบ double action เนี่ย น้ำหนักไกต้องบอกว่าค่อนข้างหนักนะครับ จากที่ลองเหนี่ยวไกดูนะฮะ อยู่ที่ประมาณ 13 ปอนด์นะครับ ความรู้สึกคือจะหนักกว่าของสมิธนะฮะ หนักกว่านิดหน่อยครับ แต่ไกปืนเนี่ยต้องบอกว่าราบเรียบเฉียบคมไกดีครับ ไก smooth มาก แต่ถ้าเกิดง้างยิงแบบ single action เนี่ยน้ำหนักไกเบาลงมาเยอะครับ อยู่ที่ประมาณ4ปอนด์เท่านั้นเองนะฮะไกเฉียบคมหลุดคมมากนะฮะ ไกปืนไม่ลึกไม่ยาวลากไม่ยาวจนเกินไปกำลังดีเลยนะครับ ในส่วนของระบบนิรภัยนะครับตัวนี้มันใช้ transfer bar ในแบบเดียวกับปืนยี่ห้อรูเกอร์ที่เคยรีวิวไปนะครับถ้าท่านใดอยากจะทราบรายละเอียดก็เข้าไปดูในคลิป Ruger Security ที่เคยรีวิวไปนะฮะระบบ transfer bar เหมือนกันเลยนะครับ พูดถึงแง่การใช้งานนะครับที่ต่างประเทศเนี่ยปืนรุ่นนี้เขาจะนิยมพกเป็นปืนพกสำรองเวลาเข้าป่าล่าสัตว์อะไรพวกนี้ครับพวกนายพรานเนี่ยก็จะนิยมพกกันอย่างเช่นเข้าไปล่าสัตว์ในป่าในเขตที่มันมีหมีเยอะๆเนี่ยคือ.44 แม็กนัมเนี่ยเขาออกแบบมาสำหรับยิงหมีโดยเฉพาะเลยนะครับเอาไว้หยุดหมีครับหมีควายหมีตัวใหญ่ๆหมีน้ำตาลเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาก็จะนิยมพกเข้าป่าล่าสัตว์กันแล้วก็ใช้ยิงเป้าเฝ้าบ้านก็ได้แต่ถ้าเกิดเป็นประเทศไทยบ้านเราเนี่ยก็ล่าสัตว์ไม่ได้นะครับก็จะนิยมเอามายิงเล่นเพื่อสันทนาการเพื่อเกมกีฬานะครับแล้วก็เฝ้าบ้านได้ดีนะครับกระสุนขนาด.44 แม็กนัมเนี่ย คือโดนเข้าไปนัดเดียวก็รู้เรื่องนะครับแต่ถ้าเกิดให้มาพกเนี่ยไม่เหมาะแน่นอนนะครับเพราะปืนยาวตั้ง เกินไม้บรรทัดนะฮะฟุตหนึ่งนะครับแล้วก็หนักตั้งโลครึ่งยัดลูกเต็มโม่ก็ประมาณโล6กว่าๆนะฮะคือมันใหญ่โตเกินไปที่จะมาพกนะครับ พูดถึงราคาเนี่ยถือว่าถูกมากนะครับเร้าใจมากๆราคาสวัสดิการ 59,000 ราคาหน้าร้านเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับเพราะไม่ค่อยเห็นหน้าร้านเอาเข้ามานะฮะ คือไม่ทราบเลยจริงๆก็จะทราบแต่ราคาสวัสดิการนะครับ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะทดสอบยิง Taurus Raging Bull นะครับ จะทดสอบยิงดูกลุ่มจำนวน 5 นัดในระยะ 10 เมตรครับจะยิงด้วยกระสุนลูกนอกนะครับจากบราซิลฮะยี่ห้อ Magtech นะครับ ก็เจ้าเดียวกับแหล่งกำเนิดปืนเลยนะครับ
แต่เมื่อกี้ผมว่า
เมื่อสักครู่นี้ลองยิงตั้งศูนย์ไปนิดหน่อยแล้วนะครับ ศูนย์ปืนที่ออกจากโรงงานเนี่ยจะกินซ้ายนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ตั้งเรียบร้อยแล้ว
จะได้ไม่ดราม่ารู้ป่ะนะ
เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
ก็ต้องบอกว่าเพื่อนพ่อหลายๆคนที่รออยู่รอบข้างคอยดูแลตลอดไม่ได้ปล่อยให้ลำพัง รู้ว่ามันใช้เวลามาก แต่ต้องลงก็ได้ โอ้โห เดี๋ยวว่าเดี๋ยวมีรูปรูเบียร์เดี๋ยวมีรูปรูเบียร์ลงไปด้วยรู้ว่า
เริ่มเจ็บมือแล้ว เริ่มเจ็บมือแล้ว ยิง44ทีไรเจ็บมือทุกที ยิงจบ5 นัดนะครับ
กลุ่มดีครับกลุ่มดี
ตัวนี้เจ็บมือน้อยกว่า ตัวที่รีวิวก่อนหน้านะ ไอตัว629 วีคอมตัวนี้ลำกล้องมันยาวกว่าแล้วก็ มันมีคอมที่ปลายลำกล้องด้วย recoil เนี่ยนุ่มนวลกว่าตัวก่อนหน้านะครับ อ่ะนี่ก็เป็นกลุ่มกระสุนที่ยิงได้นะครับใช้เป้าหุ่นคนนะฮะกลุ่มเนี่ยกว้างอยู่ที่ประมาณ2 นิ้วครึ่งนะครับ อันนี้จริงๆมันแม่นนะแต่ผมเล็งไม่ละเอียดเองนะฮะ ถ้าเกิดพลาดยิงมันน่าจะได้กลุ่มกระสุนที่แคบกว่านี้นะครับผมเชื่อว่าอย่างนั้นอันนี้คือผมเล็งไม่ค่อยละเอียดสักเท่าไหร่นะฮะเพราะปืนมันหนัก ปืนมันหนักจริงๆถือปืนขึ้นมาแล้วมันจะสั่นๆนิดนึงนะ ด้วยความที่ผมตัวเล็กแรงน้อยนะครับเดี๋ยวผมจะ ทดสอบยิงอิฐ ตั้งอยู่3 ลูก มันเป็นอิฐมวลเบาอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าอิฐอะไรพอดีว่ามีคนเอามายิงนะครับ แล้วก็เหลือเศษซากอยู่ประมาณเนี้ยเดี๋ยวคราวนี้ผมจะลองยิงอิฐนะครับระยะ10 เมตรฮะ เดี๋ยวมาดูกันจะเป็นยังไง โอ้ กระสุนมันเร็วมากอ่ะ มันทะลุไปเลยอิฐไม่แตกนะแต่มันทะลุฝุ่นฟุ้งเลยอ่ะข้างหลังอ่ะ เป็นรูกระสุนเข้าไปกลมบล็อกเลยเดี๋ยวค่อยเดินไปดูเดี๋ยวจะยิงอีก2 ตัวที่เหลือ อ่ะ เดี๋ยวจะยิงตัวกลาง มันฟุ้งไปเลยว่ะ เดี๋ยวยิงตัวขวานะ ยิงจบ3 นัดเดี๋ยวเดินไปดูอิฐดูข้างหลังบาดแผลมันน่าจะใหญ่กว่ารูเข้า นี่เป็นรูเข้านะครับกลมบล็อกเลย ดูรูออก โอ้ รูออกก็จะใหญ่หน่อยนะฮะ รูโบเลย44 แม็กนัม ก้อนนี้สิเหมือนกันฮะรูเข้ากระจี๊ดเดียวรูออกเริ่มเลย มันเป็นอิฐมวลเบาอ่ะมวลมันไม่หนาแน่น มันก็จะทะลุไปเลยถ้าเกิดมันหนักกว่านี้คิดว่าน่าจะกระจาย หาอะไรมายิงดีอะ ที่ว่ามันกระจายกว่านี้ <laughs> มีอะไรให้ยิงมั่ง <laughs> ตอนนี้มีอะไรให้ยิงมั่ง อันไหน ลืมซื้อแตงโมมา <laughs> ลืมซื้อแตงโมมา ว่าจะซื้อแตงโมหรือว่าลืมเฉยเลย พูดถึงความรู้สึกหลังยิงนะครับสำหรับไอ้เจ้าปืน Taurus Raging Bull 44 Magnum ตัวนี้ ต้องบอกว่าทำมาได้ดีนะครับ recoil นุ่มนวลมาก ตัวที่เขาเจาะ port มาเนี่ย ลดแรง recoil ไปได้เยอะนะครับผมลองกำปืนหลวมๆแล้วยิงดูเนี่ย มันก็ไม่ได้ดิดดิ้นมากนะทั้งที่กำหลวมนะครับ ก็ถือว่า
ดีดดิ้นเลยเหรอครับดีดดิ้นเลย
ใช่ฮะ
อ๋อ
อันนี้เขาอยากเข้าเฟรมฮะ เขาอยากเข้ากล้องด้วยก็เลยให้เขามีส่วนร่วมนิดหนึ่งนะฮะ <laughs> ก็ถือว่าทำมาได้ดียิงนุ่มแต่หนักไปนิด <laughs> แต่ในความหนักนี้มันก็แข็งแรงบึกบึนนะฮะให้ความรู้สึกแข็งแรงแล้วดีไซน์มาได้ดีไอ้ตัวล็อกโม่ที่เพิ่มมาตรงบานพับเนี่ย ก็ถือว่าดีเลยล่ะนะครับ ระบบ safety ความปลอดภัยก็ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับในแบบฉบับของปืนลูกโม่ เรื่องผิวปืนเนี่ยผมลืมพูดไปนิดหน่อยนะครับตอนที่อธิบายลักษณะปืนผิวปืนเนี่ยเขาพ่นทรายนะครับมันเป็นสเตนเลสแล้วก็พ่นทราย จะเป็นสีเงินด้านๆนะครับเป็นพ่นทรายเอาไว้จะไม่เงาวับนะฮะก็ถือว่าเป็นปืนที่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ราคา 59,000 บาทสวัสดิการเนี่ยถูกมากเลยก็ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของปืนนะครับพี่แบงค์ที่นำมาให้รีวิวเป็นความรู้เป็นวิทยาทานให้กับสมาชิกผู้ติดตามได้รับชมกันนะครับสำหรับการรีวิวปืน Taurus Raging Bull ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ